ขั้นตอนการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลต้องดำเนินการภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแรงงานกลุ่มขึ้นทะเบียนใหม่ครับ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมี หนึ่ง ขั้นตอนนะครับ คือขั้นตอนการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลหรือว่าทำไบโอเมตริกที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กรอบระยะเวลาที่ภาครัฐกำหนดให้ท่านต้องดำเนินการภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องรีบไปติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลหรือว่าจัดทำไบโอเมตริกนะครับ กรณีที่ไม่สะดวกที่จะดำเนินการเอง ไม่สะดวกที่จะจองคิวและนำพาแรงงานไปจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง บริษัทเราเปิดรับเอกสารเพื่อให้บริการถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับ หากต้องการติดต่อขอรับบริการหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สี่ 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 สี่